สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบ้านๆ กันอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอีสานบ้านๆ สิพาพี่น้องมายกกระดุ้งอยู่ไอ้หม่องเก่าจ้า มื้อวานนี้ก็ได้หลายเติบอยู่จ้า เดี๋ยวเฮาไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า ว่าสิได้บ่มื้อนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็กางกระดุ้งเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาลงไปหม่องนี้เนาะ หม่องเก่าที่ว่าสาวอีสานบ้านๆ พากันไปยกมามื้อวานนี้ อันนี้รถแมคโครเพิ่นกำลังไอ้ขุดลอกห้วยจ้า บ่าวสุพรรณลงไปละ เดี๋ยวสาวอีสานบ้านๆ ก็สิหาทางลงกับบัดนี้นะพี่น้อง ลงยากได้จักหน่อยจ้ะ มันเป็นอันนี้ หาทางลง สาวอีสานลงมาได้แล้วพี่น้อง มันสั้นแหมจ้ะ เดี๋ยวหาทางลงดีๆ กัน เดี๋ยวกลิ้งตกลงห้วย โอ้ย นั่นน่ะ ปลามันโดดแล้วพี่น้อง ยกตั้งแต่ 2 บาทแรกก็ได้ละ ยกบ่ทันมันจ้า ปลามันโดดเร็วจ้ะ ปลาสร้อย ปลาขาว
ลงมาใกล้ๆ
พี่เอาข้องอ่ะ คล้องใส่เอวเลย จะได้ไม่ต้องเดินตามข้องไง คล้องใส่เอวไว้เลย เพราะเราจะต้องยกยอไล่ไปตามน้ำนี่แหละ ไล่ไปเรื่อยๆ พี่น้องลุ้นไปนำกันนะ อุ้ย นั่นนะ เห็นบ่พี่น้อง ก็ได้อยู่ ตัวน้อยตัวใหญ่จ้ะ ปลาขาว กระดุ้ง ถ้ายอใหญ่กว่านี้น่าจะโอนะพี่เนาะ พี่ว่าไหม กระดุ้งมันน้อยแด่แหละพี่น้อง มันก็เลยยกบ่ทันปลา ปลามันโดดสูงโพด <laughs> อากาศก็บ่ฮ้อนพี่น้อง บ่มีแดดจ้ะพี่น้อง บ่แน่ มื้อแลงอาจสิฝนตกก็ได้จ้า อุ้ยอุ้ยโดดออก อันนี้หลานกะ ไปจับปลามา อุณาพี่ไปเปลี่ยนยอไหม
มันไม่มียอใหญ่
สองเส้นดิ ของย่ายนะ
ดูไม่ยากไปไหน
ไปเอาปลากับลุงเอาข้องไปด้วย ยกแม่ยกเลย อันเด้ได้อยู่ เตะเล็กมองนี่อีกคือเก่านี่โอ้ยพี่น้องคันย่างบ่ ระมัดระวังนี่เสียบ ขาเลยแหละพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะมีแต่เหล็ก ที่กระโดเกเดอยู่พี่น้อง ย่างยากแดจังหน่อยจ้ะมันเป็นก้อนขี้ดินก้อนใหญ่ๆ คุโลเคเลอยู่จ้ะ ยกไหม เออมัดใส่เอวนั่นแหละ ปลาตาย ปลามันเหย่าจะตายเมื่อวานนี้
อันนี้มันวะ
โอ้ยมันยังไม่นั่นเดี๋ยว ปลายังไม่ได้ตื่นตัวเดี๋ยวปลามันตื่นตัวก่อน ไล่ไปตามฟังได้หามเติ้ล ไล่ไปตามฟังน่ะนะ
ผมไปสำรวจที่ตรงนู้น ตรงนู้นยกได้ปะ
ยกได้ แม่บอก แม่ไปดูแล้ว แม่ก็บอกว่าให้ไปยกนู่นอยู่ นั่นน่ะปลากระโดดอยู่พี่ มันยังไม่นั่น มันยังเช้าอยู่ไง ปลามันยังไม่ตื่นตัว ยกไปเรื่อยๆ ก่อน น่ะ เห็นไหมน่ะ โดดออกก่อนแล้ว นั่นน่ะ ปลากระโดด นั่นน่ะ <laughs> หลานไล่ปลาเนาะ ปลามันตื่น โอ้ โดด
น้ำเยอะเมื่อวานนะเนี่ย
ใช่เหรอ ฮะ
น้ำเยอะเมื่อวาน ดูดน่าจะเศร้าๆ อยู่ครับแม่ ดูดน่าเศร้าครับ ครับ ครับ เดี๋ยวเลยครับ
เตรียมตัวเพื่อสิโดดน้ำละ อ้าว ก็ไม่ยองบางโลด
เอาเครื่องมาจากบ้านอยู่
<laughs> พอดีเลยแบบนี้ อันนี้ป้า แล้วมายก พอได้จับอยู่จ้า พอได้จับได้บ่ายอยู่ มีปลากดน้อย ปลาขาว ปลาบอก ปลาสร้อย <laughs> พระเจ้าขุดดินกั้นหม่องนี้ไว้ ปลามันก็ออกไปไสบ่ได้นะพี่น้อง ข้างล่างก็มีแล้วจ้ะคนน่ะ หว่านแหลัดเอาปลาที่ซอยกันอยู่ตารางจ้า <laughs> มื้ออื่นเพิ่นว่าเพิ่นสิมาดูดน้ำออกให้ มื้ออื่นก็เตรียมตัวมาเอาปลากันเลยบัดเนี้ย พี่น้องถ่าเบิ่งกันเลยจ้า ว่าสิได้ปลาบ่ มาลุ้นปลานำกันมื้ออื่นอีก รถแมคโครมาแล้วนะครับ รถแมคโคร จะมาจกครั้งนี้เหรอ พี่ มาจกได้ไหม <laughs> ต้องเอาถุงออกไหม หลบกันเด้อพี่น้อง